สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจี้ยนจะเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับ มีชื่อตอนว่าจากวันนี้ฉันจะเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนอย่างเป็นทางการ ตอนที่สี่ มหาวิทยาลัยที่แสนน่าเบื่อ มันไม่แตกต่างไปจากโรงเรียนมัธยมเลย ฉันไม่ได้คาดหวังกับมันตั้งแต่แรกแล้ว ฉันเป็นนักสำรวจดันเจี้ยน ดังนั้นที่อยู่ของฉันจึงไม่ใช่มหาวิทยาลัยแต่เป็นดันเจี้ยน อย่างไรก็ตามในฐานะสมาชิกของสังคมและพลเมืองของเกาหลี ฉันก็จะต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับอายุของฉัน แม้ว่าฉันจะมีค่าสติปัญญาแค่ ยี่สิบ แต่เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ แม่ของฉันก็รู้ว่าฉันเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนเหมือนกับพ่อ และรู้ว่าฉันอาจจะทำเงินได้มากพอๆกับพ่อ แต่ถึงอย่างนั้นแม่ก็ยังคงยืนยันว่าฉันจะต้องเข้ามหาวิทยาลัย เพราะว่าอายุของฉันถึงเกณฑ์แล้ว ความคิดนี้มันเหมือนกับว่าจะเป็นของปลอม มันกำลังจะทำอะไรสักอย่างเพื่อการแสดงออกมา บางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่โลกถูกเปลี่ยนไปด้วยการปรากฏตัวของมอนสเตอร์และผู้ตื่นขึ้น ขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดอย่างจริงจัง ซูเยอึนก็กำลังกลืนเฟรนช์ฟรายลงไป ฉันสามารถจะกินมันได้หมดเลยอย่างนั้นเหรอ จริงๆใช่ไหม ใช่แล้ว เทวดา ฉันรักนาย เอ่อ ไม่อะ ความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอมันมีมูลค่าเพียงแค่ หกพันห้าร้อย วอน ฉันได้ปฏิเสธความรักที่ร้อนแรงและราคาถูกของเธอ และจ้องมองไปที่เธอที่กำลังกินเฟรนช์ฟรายอยู่ วันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดี คลาสได้จบลงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มันเป็นวันที่ชั้นเรียนของฉันซ้อนทับกันกับของซูเยอึน ช่วงมิดเทอมกำลังจะมาถึงแล้ว แต่ว่าซูเยอึนได้ชักจูงให้ฉันไปหาเฟรนช์ฟรายและเบียร์ จุดมุ่งหมายของเธอก็คือเฟรนช์ฟรายอย่างเห็นได้ชัด แต่ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอของเธอไป นายกำลังคิดอะไรอยู่เหรอชิน เอ่อ ไม่มีอะไร ซูเยอึนเป็นโรค monster phobia มันเป็นเหตุผลที่เธอตัวสั่นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และตัวแข็งทื่อเมื่อเจอกับนกพิราบ monster น่าแปลกใจที่คนที่อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องมาพบเจอกับพวกมัน มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจในสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดเหล่านี้ ที่มีทั้งขนาดรูปร่างและความสามารถที่ผิดปกติ ผู้คนไม่เพียงแต่หวาดกลัวโดยธรรมชาติเท่านั้น แต่พวกเขายังจะต้องตัวแข็งทื่อเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ โรค monster phobia มันเป็นคำอธิบายใหม่สำหรับคนที่มีอาการเช่นนี้ ในความเป็นจริงแล้วคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับการ awake ส่วนใหญ่จะเป็นโรคนี้ อย่างไรก็ตามซูเยอึนเป็นผู้ใช้พลัง แม้ว่าเธอจะถูกฉันพบโดยทันที แต่ว่าความสามารถในการซ่อนตัวของเธอเป็นความสามารถที่ดีที่สุดในการเอาตัวรอดจาก monster ฉันสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้หวาดกลัวกับ monster ถึงแม้ว่าฉันอยากจะรู้ แต่ฉันก็ไม่ได้พยายามจะค้นหามัน ฉันไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเธอขอความช่วยเหลือ ฉันก็จะช่วยเธอในระดับหนึ่ง ฉันสงสัยว่าความจริงที่ฉันคิดทั้งหมดนี้มันหมายความว่าฉันคิดว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีแล้วหรือไง แต่ครู่หนึ่งฉันก็ได้โยนความคิดเหล่านี้ทิ้งลงไปในถังขยะ เวรเอ้ย จริงๆฉันควรจะได้พบกับคนอื่นที่เป็นเพื่อนที่ดีมากกว่านี้ ขณะที่ฉันกำลังคิดถึงสิ่งที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้ ก็ได้มีสิ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมา ตึง นักสำรวจดันเจียนจากโลก ได้พิชิตชั้นที่ ห้าสิบ และได้กลายเป็นนักสำรวจดันเจียนระดับทอง ตอนนี้ช่องทางการสื่อสารจะถูกเปิดขึ้นในโลก ผู้ที่ต้องการจะพูดคุยจะสามารถทำได้ โดยการวางมือซ้ายไว้บนปาก เมื่อคุณไม่ต้องการจะฟังเสียงจากช่องทางการสนทนา คุณสามารถปิดได้เพียงแค่พูดว่าปิดช่องทาง นักสำรวจดันเจียนในโลก นายได้ยินใช่ไหม ฉันได้เคลียร์ชั้นที่ห้าสิบแล้ว ทุกคนได้ยินใช่ไหม ฉันได้ลุกขึ้นยืนจากที่นั่ง แม้ว่าซูเยอึนจะมองฉันด้วยท่าทางที่สงสัย แต่ฉันก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสนใจเธอ อย่างแรกเลยฉันได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและส่งข้อความไปถึงพ่อว่า อย่าพูดอะไร จากนั้นฉันก็นั่งลงไปและพยายามทำตัวให้สงบ ในขณะเดียวกันนั้น ฉันก็สามารถจะได้ยินเสียงกระซิบข้างหูของฉัน ฉันชื่อฮาวายาเอรี่มันติฟาร์เป็นผู้ใช้พลังระดับ เอส เอส และนักสำรวจดันเจียนที่สอง ฉันมีชื่อ อ่าเกาหลีว่าเย่ฮาวายา ฉันมีสัญชาติอังกฤษ ดังนั้นโปรดจำมันเอาไว้ด้วย ฉันได้เดาะลิ้น ผู้ใช้พลังระดับ เอส เอส ได้กลายมาเป็นนักสำรวจดันเจียน ทั้งพ่อและฉันรู้ว่านักสำรวจดันเจียนอาจจะต้อง awake ขึ้นมาในสักวันหนึ่ง แต่ว่าพวกเราไม่เคยคิดว่าจะเป็นความสามารถที่ถูกจัดอันดับเป็นระดับ เอส เอส เธอได้บอกว่าเธอชื่อเย่ฮาวายา เธอเป็นผู้หญิงที่ใช้ไฟในทีวี กำแพงที่ฉันรู้สึกได้ว่าฉันจะสามารถกระโดดผ่านไปในสักวันหนึ่ง ในตอนนี้มันได้สูงขึ้นไปกว่าร้อยเท่าแล้ว มันอาจจะสูงมากกว่าพันกิโลเมตร ฉันได้กัดลงไปที่ริมฝีปากของฉัน ฉันได้ให้ความสนใจกับคำพูดของเธอ พวกคุณทุกคนควรจะรู้ว่ามีนักสำรวจดันเจียนในโลกห้าคนเท่านั้น ฉันต้องการจะเก็บมันเอาไว้อย่างนี้ต่อสักพัก นั่นคือฉันไม่ต้องการที่จะให้มีนักสำรวจดันเจียนโผล่ขึ้นมาอีก เพราะว่าเราไม่สามารถจะปล่อยให้ทุกๆคนกลายเป็นนักสำรวจดันเจียนได้ เสียงของเธอยังคงดังต่อไปเหมือนกับกระดิ่ง พวกเราจะต้องมารวมตัวกัน พวกเรานั้นพิเศษ ไม่ได้ถูกพิจารณาว่าเป็นเหมือนกับผู้ใช้พลังคนอื่นๆ เมื่อพวกเรารวมกัน พวกเราจะสามารถสนับสนุนกันและกันได้ แน่นอน ตั้งแต่ที่ฉันเป็นผู้ใช้พลังระดับ เอส เอส และกลายมาเป็นคนแรกบนโลกที่พิชิตชั้น ห้าสิบ ฉันก็จะเป็นผู้นำ ฉันต้องการที่จะสร้างองค์กรของนักสำรวจดันเจียนขึ้น และฉันต้องการให้พวกคุณทั้งหมดอยู่ในนั้น มันเป็นแผนที่น่าสนใจ มันติฟอร์ด มันเป็นเสียงลึกลับของผู้ชายคนหนึ่ง มันไม่ใช่เสียงของพ่อ ดังนั้นจะต้องเป็นนักสำรวจดันเจียนที่ฉันไม่รู้จักอย่างแน่นอน ฉันได้ฟังเสียงของเขาอย่างใกล้ชิด ฉันยอมรับว่าเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเรา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเราควรจะอยู่ภายใต้คำสั่งของเธอ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะออกคำสั่งกับพวกคุณนี่ แต่ฉันต้องการเพียงแค่ให้พวกเรามารวมตัวกัน ผู้นำกลุ่มก็ควรจะเป็นคนที่แข็งแกร่งนี่ ฮะ ข้อเสนอของเธอ มันไม่น่าดึงดูดและไม่น่าไว้วางใจ แม้ว่าจะไม่มีการรวมตัวของพวกเรา นักสำรวจดันเจียนก็มีอำนาจที่จะสามารถออกคำสั่งกับผู้ใช้พลังคนอื่นๆได้ พวกเราจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นถ้าพวกเราอยู่ด้วยกัน เสียงของพวกเราจะเข้มแข็งเช่นกัน แถมนอกจากนี้ฉันยังไม่ได้บอกว่าพวกเราควรจะมารวมกันด้วยเหตุผลทางการเงิน แล้วคนอื่นๆล่ะ คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกมันเชื่อมโยงกับดันเจียน ฉันรู้ดีในข้อนี้ เดมอนลอร์ดมันกำลังอาละวาดอยู่ในทวีปลูก้า และผู้ลุกลานก็ปรากฏขึ้นในทวีปของอีเดียส ชาวทวีปต่างๆกำลังต่อสู้กันอย่างจริงจังเพื่อกำหนดโชคชะตาของพวกเขา โลกของเราก็ด้วยเช่นกัน มอนสเตอร์ได้เริ่มปรากฏตัว ชิน ชิน ฮะ ซูเยอึนที่กำลังกังวลเกี่ยวกับฉันได้ถามออกมา ฉันได้โบกมือให้เธออย่างเงียบๆและเพ่งความสนใจไปที่ช่องทางการสื่อสาร คราวนี้ฉันได้ยินเสียงที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงของเด็กสาวคนหนึ่ง ฉัน สุสุมิระ วิโอเรต มินามิ แล้วคุณมันติฟอร์ดบอกว่าถ้าพวกเรารวมกันพวกพวกพวกเราจะสามารถเอาชนะ monster ทั้งหมดในโลกนี้ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ ใช่แล้ว พวกเราจะสามารถที่จะเติบโตไปก่อนที่จะถึงจุดจบ เมื่อพวกเรารวมตัวกันไม่ว่าประเทศไหนหรือองค์กรใดก็ไม่สามารถจะมายุ่งกับพวกเราได้ นอกจากนี้ตราบเท่าที่เรามีอำนาจในการแต่งตั้งกลุ่มนักสำรวจ พวกเราจะสามารถใช้พลังนี้ในการขยายองค์กรของพวกเราได้อีกด้วย แต่งตั้งอย่างนั้นเหรอ พวกเราสามารถจะแต่งตั้งนักสำรวจดันเจียนคนอื่นๆได้อย่างนั้นเหรอ อืม มันดูเหมือนน้องสาวตัวเล็กคนนี้จะยังคงเป็นนักสำรวจฝึกหัดสินะ ชายคนนั้นได้พูดด้วยน้ำเสียงที่ผิดหวัง ผู้หญิงคนนั้นฉันรู้ตั้งแต่ตอนที่เธอเปิดเผยชื่อของเธอแล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้ฉลาด เธอควรที่แกล้งจะทำเป็นไม่รู้ คุณจะกลายเป็นนักสำรวจระดับเงินเมื่อคุณผ่านชั้นที่ ยี่สิบ ซูมิและ จากนั้นคุณจะได้รับสิทธิ์ในการแต่งตั้งนักสำรวจดันเจียนคนหนึ่ง เมื่อคุณกลายเป็นระดับทอง คุณจะสามารถแต่งตั้งคนอื่นได้อีก โอ้ เข้าใจแล้ว หนูยังอยู่ที่ชั้นที่ สิบแปด อยู่เลย มันเป็นเวลาเพียงแค่สองปี นับตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาในดันเจียนแห่งนี้ สิบแปด ชั้นในสองปี ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ในดันเจียนไหน แต่ถ้าฉันมีมานา ฉันก็สามารถจะทำมันได้เช่นกัน ไม่สิ อย่าคิดถึงมันเลย ใจเย็น ใจเย็น ฮู้ฮู้ฮู้ สุมิเละ คุณไม่ควรจะให้ข้อมูลของตัวเองแก่คนอื่นนะ พี่สาวคนนี้เป็นห่วง ดูเหมือนว่ามันติฟอร์ดจะชอบเด็กสาวที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสา แต่เดี๋ยวก่อนนะ เธอก็เปิดเผยว่าเธอมาจากดันเจียนที่สองเช่นกันนี่ ทำไมเธอไม่กังวลเกี่ยวกับตัวเธอเองล่ะ มินามิได้หัวเราะออกมาและตอบกลับมา พวกเราไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ หนูไม่คิดว่าพวกเราอาจะจำเป็นต้องซ่อนตัวกันนะ เธอพูดแบบนี้ เธอจะบอกให้ฉันและพ่อออกมาใช่ไหม เธอเลเวลสิบแปด พ่ออ่อนแอต่อสิ่งเหล่านี้ด้วย เธอพูดถูกแล้วสาวน้อย ขอโทษสำหรับการฟังเงียบๆ ฉันแค่อยากจะฟังเสียงที่สวยงามสักหน่อยนะ ตามที่คาดเอาไว้พ่อได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเรื่องที่ไร้สาระ เสียงที่สวยงามอย่างนั้นเหรอ ก้นฉันสิ เพลงคลาสสิก มันทำให้พ่อหลับไปในเวลาไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำ ถ้างั้นก็เหลืออีกแค่คนเดียว จะบอกนะว่านายจะเงียบอยู่ต่อไป มันเป็นเสียงลึกลับของผู้ชาย ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นฉันก็ตัดสินใจ ฉันได้เอามือซ้ายมาทาบบนปากและพูดออกไป ฉันไม่ต้องการที่จะตัดบทสนทนาของพวกนาย องค์กรของนักสำรวจดันเจียนมันฟังดูน่าสนใจและมีประสิทธิภาพ แต่ว่าฉันไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างอะไรจากพวกผู้พิทักษ์หรือพวกปีกแห่งเสรีเลยนี่ มันจะแตกต่างกัน นักสำรวจดันเจียนจะต่างออกไป เป้าหมายของพวกเรา ก็คือการค้นหาเหตุผลว่าทำไมมอนสเตอร์ถึงเกิดขึ้นและแก้ปัญหาเหล่านี้ คุณผู้หญิง ทุกๆองค์กรเริ่มต้นด้วยเหตุผลอันชอบธรรม ดูพวกผู้พิทักษ์เป็นตัวอย่างสิ แล้วก็ดูผลที่ออกมาสิ ดื้อด้านอะไรแบบนี้ มันดูเหมือนว่ามัลติฟอร์ดจะไม่มีความสุขกับคำพูดของฉัน คำใบ้ก็คือน้ำเสียงของเธอที่มีความโกรธเจือปนมา ฉันสามารถจะรู้สึกถึงมันได้ในหูของฉัน ด้วยความสัตย์จริง ฉันค่อนข้างที่จะสนใจในองค์กรที่เธอกำลังวางแผน ที่จะทำและเป้าหมายของมัน ฉันยอมรับว่าถ้าพวกเราไม่ได้จัดการกับวิกฤตมอนสเตอร์ โลกนี้ของเราก็จะตกอยู่ในอันตรายเหมือนกับโลกอื่นๆด้วย ถ้างั้นทำไมก่อนหน้านี้นายถึงพูดแบบนั้นล่ะ ฉันจะบอกตามตรงนะ ฉันอ่อนแอกว่าเธอ แต่ว่าฉันไม่ใช่คนประเภทที่จะคลานไปคลานมาใต้หว่างขาใคร ดังนั้นเราจะสามารถคุยกันได้อีกครั้งเมื่อฉันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และแข็งแกร่งกว่าเธอ ฉันจะมีส่วนร่วมกับองค์กรได้อย่างมีความสุขก็ต่อเมื่อ ฉันได้เป็นบอสของที่นั่น ฉันไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับการที่องค์กรจะสูญเสียเป้าหมายที่มันมีอยู่ไป นี่แหละลูกผู้ชาย แล้วฉันนี่แหละคนที่จะเป็นบอส ดังนั้น <coughs> ไอ้หนุ่ม ชายเสียงลึกได้เปล่งเสียงออกมาในขณะที่พ่อของฉันได้แสดงความคิดเห็นออกมาแบบเด็กๆ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเกือบจะเปิดเผยว่าเราเป็นพ่อลูกกัน จากนั้นมัตติฟอร์ดก็ตอบกลับมา <laughs> นายน่ะเหรอ นายต้องการที่จะแข็งแกร่งกว่าฉัน คนที่มีระดับทองในดันเจียนที่สอง ผู้ใช้พลังระดับ เอส เอส อืม นี่คือสิ่งแรกที่เธอพูด ถ้าเธอเป็นห่วงโลกจริงๆ นี่มันจะไม่ใช่เรื่องแรกในใจของเธอ มันไม่สำคัญว่าใครจะเป็นหัวหน้าองค์กรถูกต้องไหมล่ะ แน่นอนว่าฉันรู้ว่าฉันได้หยิบเลือกเอาคำพูดบางส่วนของเธอ ฉันได้ขุดลึกลงไปในจิตใจเธอและทำให้เธอเสียความคิด มัตติฟอร์ดได้สูญเสียความคิดไปอย่างสมบูรณ์ แต่มันเห็นได้ชัดว่าฉันจะกลายเป็นหัวหน้าที่แข็งแกร่งที่สุด นายไม่ใช่คนที่คิดมากเกินไปอย่างนั้นหรอ นายจะก้าวข้ามฉันไปได้ยังไงล่ะ นอกจากนี้ฉันกำลังคิดถึงอนาคตของพวกเรานักสำรวจดันเจี้ยนนะ ไม่ ฉันเห็นด้วยกับเด็กหนุ่มนั่น มัลติฟอร์ด ฉันสามารถจะเห็นได้ชัดว่าองค์กรของเธอ มันจะดำเนินการไปยังไง ในขณะที่เธอควบคุมอยู่ โชคดีนะ ฉันไม่เอาด้วย แล้วพ่อก็ได้พูดขึ้นมา อืม ฉันยังคงอ่อนแอกว่าสาวน้อยคนนั้นอีกด้วย ฉันยังไม่ต้องการที่จะทำงานภายใต้คนอื่นนะ ขอให้โชคดี คำพูดของฉันมันได้นำไปสู่ผลลัพธ์นี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ว่ายังไงพ่อก็ไม่อาจเข้าร่วมได้ แต่ว่าเขาได้แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกับเจ้าของเสียงลึกลับนั่น การแสดงออกนี้มันทำให้มัลติฟอร์ดเหมือนกับคนโง่ ทำได้ดีมากพ่อ อะไรกัน ฉันคิดว่าพี่สาวพูดถูกนะ เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ และเธอก็ยังเป็นคนคิดไอเดียในการสร้างองค์กรขึ้นมานะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอกสาวน้อย มันเป็นเพียงแค่ว่ามัลติฟอร์ดไม่น่าเชื่อถือ เด็กสาวคนนี้ไร้เดียงสามากเกินไป เธอไม่รู้จักการสงสัยใคร แน่นอนว่าฉันไม่ได้ไร้เดียงสาแบบนั้น ที่จะตอบรับใครก็ไม่รู้ที่มาชวนฉันเข้าองค์กร ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมินามิ แต่ฉันเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจที่แข็งแกร่ง ดังนั้น ฉันจะไม่ทำงานภายใต้คนอื่นๆแบบเธอ ในความจริงแล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามัลติฟอร์ดจะแสดงเจตนาที่ไม่ดี เธอได้แสดงให้เห็นอย่างรวดเร็วว่าเธอชอบมินามิและเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวข้องกับเธอ ทางทางที่เธอไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น เธออาจจะเป็นคนที่เลือดร้อนและซื่อตรงเหมือนกับพลังของเธอก็ได้ อย่างไรก็ตาม เธอมีความถือตัวเองและต้องการที่จะอยู่เหนือคนอื่นๆ ฉันไม่มีแผนที่จะทำงานภายใต้คนแบบนั้น แม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่จะได้รับ แต่นั่นมันก็จะทำให้ปวดหัวมากกว่าสบายใจ นายกำลังจะบอกว่านายจะละเลยวิกฤตของโลกเพียงเพราะแค่ความภาคภูมิใจของตัวนายเองอย่างนั้นเหรอ วิกฤตของโลกที่เธอพูดถึงน่ะ ถ้างั้นฉันจะขอถามเธอสักหน่อยนะ คุณมินามิ และพวกเราจะทำงานร่วมกันยังไง พวกเราจะสามารถทำงานร่วมกันได้ยังไง เมื่อพวกเราอยู่ห่างกัน นั่น แต่แต่การอยู่ร่วมกันมันจะทำให้ดีขึ้นนะ ฉันคิดว่าฉันพูดจบแล้วนะ คุณมัลติฟอร์ด ฉันคิดว่าเธอก็พูดจบแล้วเช่นกัน ฮึม ฉันจะไม่ยอมรับคนที่ใจแคบแบบนาย สุมิและ พวกเราไปคุยกันแค่สองคนกันเถอะ ค่ะ พี่สาว ผู้หญิงเป็นสิ่งที่ลึกลับอย่างแท้จริง พวกเขาจะสามารถพูดคุยกันจนสนิทได้เพียงแค่ไม่กี่นาที ขณะที่ผมกำลังจะตะโกนว่าปิดช่องทาง ก็ได้มีเสียงลึกของผู้ชายตัดเข้ามา ฉัน เอ็ดเวิร์ด วอลเกอร์ เป็นคนอังกฤษ อายุ ยี่สิบหก ปี เจ้าหนุ่ม บางทีฉันอาจจะรู้จักชื่อของนาย ชาวอังกฤษอย่างนั้นเหรอ นายบอกว่านายเป็นชาวอังกฤษ ถ้างั้น นายสามารถจะคุยกับฉันได้ยังไงกันล่ะ สองในห้าของนักสำรวจเป็นชาวอังกฤษ จากเจ็ดผู้ใช้พลังระดับ เอส เอส มีผู้ใช้พลังอีกคนหนึ่งที่นอกเหนือไปจากมัลติฟอร์ด มันไม่เหมือนกับสหราชอาณาจักรที่มากไปด้วยผู้แข็งแกร่ง ดังนั้นมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน เอาล่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างมาก อย่างที่พูด มันดูเหมือนว่าสหราชอาณาจักรจะมีอำนาจกว่าประเทศอื่นๆ มันน่าแค้นใจ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนที่รักชาติมากนัก แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่จะมีผู้ใช้พลังที่มีประสิทธิภาพมากมาย ไม่สิ ด้วยฉันกับพ่อเกาหลีจะเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หลังจากที่ได้ยินคำแนะนำตัวของเอ็ดเวิร์ดวอลเกอร์ ฉันก็คิดว่าฉันควรจะเปิดเผยชื่อของฉันออกไปดีไหม จากนั้นฉันก็ตัดสินใจ ฉันยวนฮวาวู เป็นคนเกาหลีอายุ ยี่สิบสาม ปี ฉันโกหก นนายเป็นคนเกาหลี ฉันควรจะรู้ได้จากการพูดจาที่ฉุนเฉียวนั่น นายทำอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลและสื่อของนาย พวกเขาถึงได้เรียกร้องให้ฉันเป็นผู้ใช้พลังของเกาหลี ฉันเป็นชาวอังกฤษนะ คุณนางของชาวอังกฤษ มีความภาคภูมิใจของตัวเอง อ่า คุณนางในวันนี้และอายุ อ่ะ ขอโทษทีนะ มัตติฟอร์ด แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกครึ่งมาจนถึงวันนี้ นอกจากนั้นฉันก็ไม่สามารถจะให้การยอมรับได้แม้ว่าเธอจะมาจากเกาหลี อังกฤษ หรือว่าแอตแลนติก แอตแลนติกอย่างนั้นเหรอ ลาก่อนนะ ฉันจะไม่จดจำเธอ อ้าย อืม ยวนฮาวาวู ฉันจะจำชื่ออันนี้เอาไว้ ดูเหมือนว่านายจะมีค่าให้จับตามอง ตามสบายเลย ด้วยเหตุนี้ฉันจึงปิดช่องทางการสื่อสารไป ฉันได้รับข้อความจากพ่อทันทีหลังจากนั้น เมื่อไหร่กันที่แกมีลิ้นที่คมคายแบบนี้ไอ้ลูกชาย นั่นมันไม่ใช่ธุระอะไรของพ่อเอาล่ะ บางทีมันอาจจะเป็น นายจะต้องเครียดมากจากการสอบทั้งหมดที่กำลังจะมาถึงแน่ๆ นายต้องการจะให้ฉันพานายไปหาหมอปะ เธอเอาเวลาไปคิดเรื่องของเธอเถอะ ใหญ่ปีศาจมันฝรั่ง ทำไมถึงไม่มีคนที่ปกติอยู่รอบๆตัวฉันกันเลยนะ จบตอน